ภิกษุลักของจากบ้านหรือจากป่าก็ตาม ถ้าได้เกินห้ามาสกคือเกินหนึ่งบาทต้องอาบัติปาราชิก อันหนึ่ง ทรัพย์ในความหมายของสิกขาบทนี้แบ่งได้เป็นสองประเภท คือ หนึ่ง สังหาริมทรัพย์ หมายถึงทรัพย์หรือสิ่งของซึ่งเคลื่อนที่ได้ เช่น เงินตราเป็นต้น สอง อสังหาริมทรัพย์ คือทรัพย์ซึ่งเคลื่อนที่ไม่ได้ เช่นที่ดินเป็นต้น สำหรับสังหาริมทรัพย์นั้น ยังจำแนกเป็นสองชนิดได้แก่ ชนิดที่มีวิญญาณ เช่น ช้าง ม้า วัว ควาย แพะ แกะ สุกร เป็นต้น ชนิดที่ไม่มีวิญญาณ เช่น เงิน ทอง เครื่องใช้ ถ้วย ชาม โอ่งน้ำ เสื้อผ้า